พบกับ โมเมนต์น่ารักของพ่อลูกที่แสนจะอบอุ่นค่ะพี่น้องคะยายสิได้ไปเห็นพ่อนกพงศกรหรือหรือว่าพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เป็นงานแสดงอยู่ที่อำเภอสตึกค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ ถือได้ว่างานมือคืนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะโคตรหลายแห้งค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับหมอลำเสียงวิหกแบบอุ่นหนาฝาคลั่งค่ะพี่น้อง โคตรหลายแห้งค่ะ พ่อตาโคตรหลายเนาะค่ะ บอสนกเพิ่นก็ดีใจพี่น้อง ดีใจแล้วเพิ่นก็เอาออกมาโพสต์ค่ะ ก็หลายแล้วงานฟรีแหมเพิ่นว่า ทำไมไม่ยินดีหรือว่า ไม่ ดีใจในความสำเร็จของคนอื่นมั่ง อ่า เปิดใจหน่อย เพราะว่าการที่เรานะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์ให้มันมีประโยชน์หน่อยนะคะ คอมเมนต์ในลักษณะที่ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์ในรูปแบบที่มีประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็กับคน ที่เขาได้รับ นั่นคือ คนที่มีความรู้หรือว่ามีการศึกษาที่ดี เขาจะบ่คอมเมนต์แบบนี้ เขาจะยินดี กับความสำเร็จของคนอื่นค่ะพี่น้องคะงานนี้ค่ะ บอกได้เลยพี่น้องคะคนล้นสนามค่ะ แล้วเสียงตีที่ผลงานค่ะ ปีหน้าได้รับ ได้ว่าจ้าง คือจ้างต่ออีกปีหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง เป็นสามปีซ้อนค่ะ การันตีที่ผลงานค่ะสำหรับเสียงวิหก งานประจำปีที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปีของเพิ่นพี่น้อง เออ งานประจำปีของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วปีนี้กะ คนหลายแห้งพี่น้อง คนที่เขามาคอมเมนต์ในรูปแบบที่ว่ายินดีหรือว่าชื่นชมในผลงานแล้วก็ยินดีที่ได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี แบบล้นหลามจังซี่ก็มีหลายค่ะพี่น้อง แต่สิ่งที่ บ่ว่าบอสนกพงศกรนะคะ จะพบเจอกับอุปสรรคอะไรนะคะเหน็ดเหนื่อยจากงาน จากคอมเมนต์ จากหยังต่างๆค่ะ แต่กำลังใจที่ดีที่สุดของพ่อจ๋า นั่นก็คือลูกจ๋าค่ะ คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรยายสิอยากจะให้เห็นโมเมนต์พ่อลูกเพิ่น พ่อเพิ่นขึ้นรถ แล้วลูกสาวเพิ่นนะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นได้ออกมาออกมาแบบทรงพอมาคุยเป็นภาพที่น่ารักค่ะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้เห็นโมเมนต์น่ารักของพ่อลูกนะคะ ที่ ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องมาเบิ่งโมเมนต์นี้ค่ะพี่น้องคะว่าอ๊ะอายน่ารักขนาดไหน
พ่ออย่าจับดังลูก
อย่าจับดังลูกค่ะ มันเป็นฉิว ค่ะ
ผู้บ่าวผู้สิวผู้สาวว่ะ
อืมนี่คือกำลังใจพ่อจ๋าค่ะอยู่ในรถพ่อจ๋านะอยู่ในรถค่ะ
ใครหอมแก้มมานะพ่อ
อืม
หอมแก้มมานี้ พี่พิมพ์ว่าสัตว์
ทางนั้นลูกชายค่ะ ประตูรถทางนั้นประตูรถทางนี้เป็นลูกสาวค่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม นี่คือความสุขของพ่อจ๋านะคะ
มีใครหอมเนี่ย พี่มิ้นค่ะ นะ พี่มิ้น
อืมโดนพี่มิ้นหอมแก้มมาค่ะ อืมพี่น้องมึงโมเมนต์ที่พ่อลูกเพิ่นอยู่นำกันนะคะก็เป็นอีหยังที่น่ารักค่ะ พี่น้องค่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อืม นี่คืองานหลังจากเลิกงานค่ะพี่น้องหลังจากที่ อืมอืมอืมนี่คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรกำลังใจที่ดีที่สุดของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ที่หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานค่ะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือลูกสาวนะคะ พี่น้องค่ะ อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นโมเมนต์ต่างๆนะคะ
เฟซคุณย่าน้องชื่อยังไงคะ
ค่ะ นี่คืออีกมุมหนึ่งของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องที่แสดงที่เฮาเห็นแล้วเฮาก็แบบชื่นใจแทนพ่อจ๋าค่ะ พี่น้องว่าลูกสาวเพิ่นน่ารักแฮงสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วพ่อเพิ่นก็คือหลงไหลได้ปลื้มกับลูกสาวคนนี้มากค่ะ เพราะว่าน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ เป็นเด็กที่คอยให้กำลังใจพ่อนะคะบางเทื่อพอขึ้นทำการแสดงเหน็ดเหนื่อยกำลังใจที่ดีที่สุด พ่อจ๋าเหนื่อยไหมคะ เสียงน้อยๆเสียงแหลมๆของอีหลากะเอิ้นใส่พ่อกะทำให้พ่อหายเหนื่อยไปเลยค่ะพี่น้อง นี่คือกำลังใจของคนเป็นพ่อนะคะ ค่ะ ถือว่าบอสนกพงศกรเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ ที่ได้น้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาเสริม เข้ามาเสริมทัพหรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทำให้ครอบครัวเสียงวิหกค่ะ มีแต่ความร่าเริงแจ่มใสความอบอุ่นและก็ความเจริญพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเจริญขึ้นอีหลีเด้อค่ะสำหรับตั้งแต่ได้เด็กน้อยผู้นี้มาจากเจริญอยู่แล้วก็เจริญขึ้นนั่นแหมพี่น้อง นี่คือบุญเขาเอิ้นว่าบุญหนุน บุญบุญหนุนบุญสร้างรวมกันมาเนาะค่ะพี่น้องทำให้ทุกสิ่งอย่างก็เป็นไปตามบุญที่ได้สร้างมาถือได้ว่าบอสนกพงศกรนะคะ บุญสัมพันธ์หรือว่ามีบุญวาสนาค้ำสู้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่ทำให้สองพ่อลูก เพิ่นได้มาพบมาพ้อกัน แล้วทุกสิ่งอย่างกะเป็นไปในรูปแบบที่ดีค่ะ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าบุญค้ำบุญหนุน บารมีคู่กันนะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้องยายสิทธิ์อัดคลิปอยู่ในป่ามื้อนี้ยายสิทธิ์มางานบวชพี่น้อง งานบวชที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยมึงเสียงจักจั่นพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศเทิงเขาสูงมากค่ะพี่น้อง แต่ยายสิทธิ์ก็ลอยลงมาอ่านำเรื่องเล่าวของอีหล่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อลูกนะคะ ที่
ไปกินอะไรมาลูก
จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่ง
อันนี้ลูกก็ไม่รู้ค่ะพ่อ
อืม น่ารักป่ะพี่น้อง
ไม่ได้กินเลย
มันเป็นเหมือนอาการของหนูมันเหมือนอาหารเป็นพิษนะลูก มันเหมือนอาหารเป็นพิษ
อืม
บอกแม่แม่ลูกว่าอีหลาไม่ได้ขึ้นเตล่าเหมือน
แม่แม่จ๋าอยากต้องขออภัยหลายๆนะจ๊ะที่วันนี้อีหล่าไม่ได้ขึ้นไปล่านะจ๊ะ
อ่าอีหลาสอบเสีย
อืมเนี่ย
แล้วก็เส้นอ้วกพร้อม
นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่แบบน่ารักค่ะ
ขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับแต่ว่าก็
เคลียร์หน้ากันเป็นน่ารักว่าพี่น้องว่า
ขึ้นฉากสุดท้ายก็ได้ปืนขึ้นเอา
เพิ่นบ่ได้ขึ้นเนี่ยบ่แม่นว่าเพิ่นจะดีใจเด้อพี่น้องหน้าเสียอยาก
พ่อบอกว่า อีหลาขึ้นได้บ่อีหลาว่าขึ้นได้อยู่
น้ำตาสิไหลเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องชอบ
ก็ได้ได้ขึ้นฉากสุดท้าย ก็ยังไม่ได้เตล่านะครับ
ขึ้นไปหาแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี น้องบอกว่าแม่ๆมารออีหล่าหลายมากอีหล่าอยากไปหาแม่ๆแต่ว่าอีหล่าบ่ไหวเพราะว่าอ๊ะอายสกุณาพรบ่สบายค่ะภายในมื้อนั้นนะคะนี่ก็คือคลิปเก่าดอกพี่น้องแต่ว่าก็เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะที่ได้นำมาให้แม่ๆได้เห็นค่ะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักของพ่อลูกนะคะพี่น้องค่ะนี่คือความ พี่น้องบางคนก็อยากเห็นเนาะค่ะเป็นโมเมนต์โมเมนต์ต่างๆโมเมนต์น่ารักน่ารักของ พ่อลูกค่ะพี่น้อง อืมกินเก่งเก่งพี่น้องถ้าพี่น้องคิดฮอดคือยายสิทธิ์อยากให้เห็นค่ะ ยำเป็นสาวเลยเด้ค่ะพี่น้อง ยิ่งมือขึ้นนั่นวันที่หนึ่งที่ผ่านมาพอเพิ่นได้ออกมาย่องอยู่ว่าลูกสาวเพิ่นเป็นสาวแห้งค่ะอ๊ะอายสกุณาพรคือแต่งตัววันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาคือน้องเป็นสาวมาก ใส่สุดนั่นแล้วก็งามแห้งแล้วก็เป็นสาวแห้งค่ะฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วก็พ่อจ๋านะคะพ่อนกพงศกรนะคะสำหรับมื้อนี้ฝากเรื่องเล่าวดีๆฝากโมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ